ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอน ของบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายการฟังพระสัทธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่า เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราเป็นอันมากทีเดียว เอ่อเพราะฉะนั้น <coughs> บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงได้กล่าวอานุภาพแห่งพระสัทธรรม เอ่อซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระสุคต ผู้แสวงหาคุณธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ธรรมนั้น ทำผู้มีการเกิดให้ไม่เกิด ทำให้โลกบูชาแล้ว พระสัทธรรม ของพระสุคตเจ้านั้น ทำผู้ไร้ทรัพย์ ให้เป็นผู้มีทรัพย์ ทำผู้มีตระกูลต่ำ ให้เป็นผู้มีตระกูลสูง และทำคนที่มีปัญญาทราม ให้ถึงความเป็นผู้มีปัญญาดีทุกเมื่อ ธรรมประกอบด้วยสภาพเป็นขวากหนาม ห้ามกันในหนทางอันจะไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ได้จัดหนทางใหญ่เป็นอย่างดีให้แก่ผู้ที่จะไปโลกสวรรค์ พระสัทธรรมนั้นเป็นยาบำบัดคือโรคชรา ให้ถึงความไม่ตายเพราะฉะนั้น พระสัทธรรมนั้นหมู่ชนพึงปฏิบัติด้วยความเคารพนับถือ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ขอให้ท่านสาธุชน คนดีทั้งหลายจงเป็นสัตบุรุษ จงฟังจงคบจงบูชา จงเข้าใกล้ซึ่งพระสัทธรรมนั้น อันเป็นอมตะ อันพระชินเจ้าให้เป็นไปแล้วแสดงแล้ว ขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงระลึกถึงธรรมนั้นให้นำหน้า ทุกเวลาที่มีการยืนเดินนั่งนอน เมื่อเราท่านทั้งหลายระลึกนึกถึงพระสัทธรรมและประพฤติปฏิบัติตามพระสัทธรรม อันเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ชีวิตของเราท่านทั้งหลายย่อมได้รับความสุขความเจริญ ได้รับความสวัสดีในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อดังนี้แล เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาพรรณนา ความทุกข์ในนรก ที่บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านได้แสดงเอาไว้ ซึ่งมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์รสวาหินี อาตมาก็จะได้แสดง ความทุกข์ในนรกไปตามลำดับดังต่อไปนี้ว่า ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย อย่าได้สงสัยเลย ผู้ใดทำบาปมีประมาณมากเอาไว้ ผู้นั้นย่อมเกิดในนรกอันร้ายกาจมาก นรกนั้นมีสี่มุม มีประตูสี่ประตู กะประมาณตามส่วน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ล่ามไว้ด้วยเหล็ก ผืนนรกนั้นมีสภาพเป็นเหล็กประกอบไปด้วยไฟ ลุกโชนแผ่ไปโดยรอบรอยโยชน์คงอยู่ทุกเมื่อ แม้ผู้ทำบาปเอาไว้ ตกอยู่ในระหว่างเปลวไฟทึบเป็นต้น มีอวัยวะน้อยใหญ่ ลุกเป็นไฟ เสวยความทุกข์ใดในอเวจี แม้ร้องโหยหวนวิ่งไปที่นั่นที่นี่ ใครจะสามารถบรรยายความทุกข์นั้น ให้แจ่มแจ้งแม้เพียงเอกเทศ นรกซึ่งคลุมไว้ด้วยเหล็ก มีเปลวไฟและหนาแน่น ภายในร้อนด้วยกลุ่มเปลวไฟ ภายนอกเป็นน้ำทะเล ถ้าน้ำทะเลจากทิศทั้งสี่ ใส่ลงไป จักแห้งทันที เมื่อสัตว์อยู่ภายในจะมีร่างสุขุม ละเอียดที่สุด เมื่อร่างถึงความย่อยยับแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นความเดือดร้อน เมื่อพลาดตกลงไป ก็จะสลบเป็นพักๆเขาดิ้นรนเพื่อยึดที่พึ่งอันประเสริฐด้วยความยากยิ่ง เขาพร่ำเพ้อขอความกรุณาสงสาร เป็นผู้ไม่มีที่พึ่งคิดไปต่างๆใครจักพรรณนาถึงความทุกข์อันไม่มีอำนาจต่อต้าน กล้าแข็งไม่มีอะไรจะเสมอ ต้นงิ้วหนามยาวสิบหกนิ้วต้นใหญ่ มีสภาพเป็นเหล็ก สูงขึ้นไปเบื้องบนหนึ่งโยชน์ สวมพวงมาลัยเป็นไฟลุก ถูกทูตของพญายมผู้เจริญ เคี่ยนซ้ำซ้ำซากซาก แทงด้วยประตักและไม้เท้า ประหารด้วยหอกเป็นต้น เขามีอวัยวะน้อยใหญ่ ลุกเป็นไฟและร้องโหยหวน กลัวร้องไห้ เป็นอนาถา ขึ้นต้นงิ้วซ้ำๆซากๆแต่เขาหวาดเสียวมองดูหน้าเหมือนรากศพ หลับตาด้วยความกลัวซุกซ่อนอวัยวะด้วยอวัยวะ เมื่อไม่ได้ที่ซุกซ่อนก็สิ้นคิด ยืนตัวสั่น เขาเสวยความทุกข์ใด ความทุกข์นั้นไม่รู้จะเปรียบกับอะไร นรกมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว เพราะมีความทารุณที่สุดอย่างนี้ พระชินเจ้า ทรงทราบแล้วตรัสว่า ผู้ที่บอกแล้วไม่ควรถึง คือไม่ควรไปนรก ความแตกต่างระหว่างไฟกับไม้จันทน์ ไกลกันฉันใด ความแตกต่างระหว่างไฟนรก กับไฟในที่นี้ก็ไกลกันฉะนั้น ความทุกข์ใดของผู้ที่ถูกแทง ด้วยงะ <coughs> ด้วยสามง่ามตั้งร้อยครั้ง ซึ่งคิดไม่ถึงความทุกข์แห่งความทุกข์ของสัตว์ นรกนั้นต่างกัน เหมือนเหมือนการบูรกับเมล็ดพันธุ์ผักกาด นรกอเวจี และนรกเต็มไปด้วยคูถ นรกขี้เถ้า นรกยอดต้นงิ้ว และนรกมีแผลถูกคมดาบ และแม่น้ำที่มีน้ำกรด และแม้ภูเขาถ่านไฟกระทบกัน และนรกมีเสียงร้องระงม นรกช้างดำเป็นช้างยนต์ใหญ่ และแม้นรกหม้อทองแดง นรกเหล่านั้นหาประมาณมิได้ ยากที่จะทนได้ น่ากลัวร้ายแรง มีภัยทารุณอย่างยิ่ง สัตว์นรก พึงเสวยเป็นทุกข์ใหญ่หลวง ในนรกด้วยบาปกรรม บรรดาสัตว์นรกเหล่านั้น แต่ละตนมีผลวิบากไม่น้อย และยังทนทานอยู่ในกาลหลายร้อยปี ไม่มีเหลือ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จริงอยู่ ความทุกข์อันเป็นของสัตว์นรกนั้น ผู้ที่ได้รับแล้วจึงจะรู้ถึงแม้พูดจนไม่ไม่มีเหลือ จักสว่างแก่เขาได้อย่างไร เมื่อพูดว่าในที่นี้มีไฟ เท้าจะเหยียบไหมหนอ เมื่อไม่เชื่อก็เหยียบลง จึงได้รับทุกข์อันทารุณ เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาควรพิจารณา เชื่อคำฤาษีคือพระทั้งหลายเว้นจากบาป จึงไม่ต้องได้รับการอยู่ในนรกนั้น ผู้ถูกหนามตำ ถูกหยาดน้ำมันเนยเคี่ยว ละลายเพียงแต่แม้ความร้อนด้วยไฟ แม้ต้องการความต่อต้านก็เหลือทนแล้ว ผู้ที่ทำให้เปลวไฟเป็นอันหนึ่งอันเดียว ด้วยไฟอันแรงกล้าในนรก ตั้งหลายพันปี ใครจะพึงพูดถึงความสิ้นทุกข์ได้อย่างไร สัตว์ทั้งหลายถูกใส่ในไฟมีเปลว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถูกกำกั้นไว้ ย่อมมีชีวิตอยู่ในนรก โอ้กรรมทารุณยิ่งนัก กรรมใดชั่วร้ายประเดี๋ยวเดียว เพื่อความต้องการความสุขอย่างอ่อนๆคือสุขเล็กน้อย ผลของกรรมที่เขาทำแล้วนั้น มีเวลาพอจะชั่งได้ ถ้าถ้าหากว่ามีผลเช่นนี้ ใครหลงละเลงไปชั่วขณะ รู้สึกอึดอัดใจ ด้วยความทุกข์ซึ่งเป็นของมนุษย์จะพึงทำบาปอย่างจริงใจ โอ้ อานุภาพของโมหะ ซึ่งทำให้คนหลงผิด อันหนึ่งผู้ต้องการความสุข แต่ทำกรรมอันจะนำมาซึ่งความทุกข์อย่างนี้ เพราะว่า ผลอันเป็นทุกข์เพราะบาปอย่างนี้คนพึงกลัว คนที่กลัวความทุกข์ควรทำความจริงใจในกุศลเป็นนิจ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อเห็นเขาตกลงไปยังหลุมฐานไฟที่ลุกโพลงน่ากลัว ก็ควรเว้นบาปอันเป็นทางไปสู่ทุคติอบายภูมิมีนรกเป็นต้น เหมือนคนเรา เมื่อน้ำอมฤต และยาพิษมีอยู่ในมือ ไม่จริงใจต่อน้ำอมฤต แต่กินยาพิษอันทารุณ ข้อเปรียบเป็นอย่างนี้ก็คือ คนได้พบเป็นมนุษย์แล้ว คือได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่เว้นการทำบุญทำกุศลมีการให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้นเสีย ไปทำแต่บาปอกุศล ดังนี้ ชีวิตของบุคคลนั้น ย่อมได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจ ทั้งในโลกนี้และในโลกต่อๆไป เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็คนบางคน ถึงความประมาทในครั้งก่อนด้วยโมหะ ภายหลังเขาบรรเทาโมหะได้ ประพฤติในธรรมอันพระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญ คนเหล่านั้นแลย่อมเป็นผู้อันพระชินเจ้าสรรเสริญแล้ว ดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การพรรณนา เรื่องความทุกข์ในนรกก็จบลงโดยย่อแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้า ทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ ขอเจริญพร